รายการวันที่หนึ่งกุมภาขายนาฬิกา G-Shock เดือนละ สองหมื่น บาท จำนวนหนึ่งเดือนให้กับร้านวิชชูวี ออกใบส่งของใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ทับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เข้าระบบโปรแกรม Smart Bid นะคะ เข้าที่โปรแกรม Smart Bid นะคะ กด ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ Workflow ค่ะ Set up Master File Set กด Set up นะคะ Set up Master File นะคะ เลือกรายการเพิ่มและแก้ไขผังบัญชีค่ะ เราจะทำการเพิ่มและแก้ไขผังบัญชีนะคะ หาที่บัญชีลูกหนี้การค้านะคะ เราจะกดแก้ไขค่ะ ค่ะ ลูกบัญชีลูกหนี้การค้าค่ะ เพิ่มค่ะ รหัสนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า ค่ะ ชื่อบัญชี ลูก ลูกหนี้การค้า การค้าต่างจังหวัดค่ะ ค่ะ อยู่ในหมวดบัญชี สินทรัพย์ เรียบร้อยแล้วบันทึกค่ะ อีกรหัสหนึ่งนะคะ เรา เราจะเลือกบัญชีเป็น ขายเชื่อ ค่ะ ขายเชื่อนะคะ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ ว่า เราจะเขียนชื่อบัญชีเป็นขายเชื่อต่างจังหวัดค่ะ ค่ะ หมวดรายได้นะคะ บันทึกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วกด Escape ออกนะคะ ค่ะ ยังอยู่ที่ระบบเดิมนะคะ กด Set up เหมือนเดิมนะคะ กำหนดกด กำหนดหน้าที่ของบัญชีตามสภาวะการค่ะ เราจะกด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ รหัสสภาวะการ เราจะกดรหัส ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ นะคะ สภาวะการ ขายเชื่อ ขายเชื่อต่างจังหวัด ต่างจังหวัดนะคะ ค่ะ เราจะมาแก้ไขสภาวะการกันนะคะ ค่ะ เราจะมากด เอฟ แปด นะคะ ค้นหา ค้นหาอันที่หนึ่งคือค้นขายเชื่อนะคะ พิมพ์คำว่าขายเชื่อค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขายเชื่อนะคะ จะกดเลขที่บัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ เป็นขายเชื่อต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ กดค้นหาอีกรอบนึงนะคะ เป็นภาษีขายค่ะ ภาษีขาย รหัส สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ ภาษีขาย เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ เราจะมีลูกหนี้การค้าด้วยนี่ ลูกหนี้การค้าเมื่อกี้เป็น ลูกหนี้การค้าสาขาต่างจังหวัด หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ Escape ออกค่ะ Yes ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้เป็นแก้ไขสภาวะการขายเชื่อต่างจังหวัดค่ะ Escape ออกค่ะ เราจะเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ Workflow ค่ะ Set up ค่ะ เพิ่ม A ขีดเพิ่มและแก้ไขเอกสารและเชื่อมโยงในระบบขายนะคะ ประเภทเอกสาร ประเภทเอกสารเราจะเลือก เอส ไอ ค่ะ ใส่จุดแล้วก็ Enter เราจะเลือกที่ เอส ไอ ใบของของใบกำกับภาษีและก็ใบแจ้งหนี้นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เราเพิ่มเลขที่เอกสารเป็นเล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ชื่อภาษาไทย ชื่อเป็นขายเชื่อต่างจังหวัดค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ลงบัญชีสมุดรายวัน ใส่จุดแล้วก็ Enter กดรายวันขายเชื่อนะคะ เอส ดี ค่ะ สภาวะการ เราจะกดใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ สภาวะการ ศูนย์สี่ ขายเชื่อต่างจังหวัดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ Yes ค่ะ เอฟ สิบ ออกเลยค่ะ Escape ออกนะคะ เราจะได้เป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง บัญชีขายเชื่อค่ะ ออกเลยนะคะ ค่ะ เราจะเข้าที่ระบบขายและรับส่งสินค้าใหม่อีกรอบนึงนะคะ เราเข้าเข้าที่ Invoice สินค้า ขายเชื่อค่ะ เล่มเอกสารเราจะใส่จุดแล้วก็ Enter เลือกเล่มเอกสารขายเชื่อต่างจังหวัดนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันนะคะ ใส่วันที่เอกสารเป็นวันที่ ศุกร์ หนึ่งกุมภา หนึ่งกุมภาหกศูนย์นะคะ รหัสลูกค้า ค่ะ ในที่นี้ รหัสลูกค้าเป็นร้านวิชวีค่ะ โอเค เราขายให้กับร้านวิชวีนะคะ รายการสินค้านะคะ เราจะในช่องตัว ที นะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ เลือกเป็นสินค้าสำเร็จรูป โอเคค่ะ รหัสสินค้า ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ เราในที่นี้เราขายนาฬิกา G-Shock ไปนะคะ enter ค่ะ เราขายจำนวน หนึ่งเรือนค่ะ หนึ่งเรือนนะคะ ค่ะ เราขายในราคาเรือนละ สองหมื่น บาทค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กด เรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำการบันทึกค่ะ เอฟ สิบ บันทึกเลยนะคะ ค่ะ ระบบจะลงบัญชีให้นะคะ เดบิต ลูกหนี้การค้าต่างจังหวัด สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เครดิต ขายเชื่อต่างจังหวัด สองหมื่น บาท เครดิต ภาษีขาย หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เรายังไม่พิมพ์นะคะ กด no ค่ะ Escape ออกเลยค่ะ ค่ะ บันทึกรายการวันที่สองกุมภาพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ